แม่มดน้อยผจญภัยตอนที่ หก ช่วงเวลาฟ้าหลังฝน หลังจากเหตุการณ์วิญญาณแห่งพายุ ลูมินัสและซันนี่เริ่มมองเห็นกันและกันในมุมใหม่ แม้ว่าลูมินัสจะยังคงมีความเย่อหยิ่งหลงเหลืออยู่ แต่เขาก็เปิดใจเรียนรู้จากซันนี่มากขึ้น ขณะที่ซันนี่เองก็พยายามช่วยให้ลูมินัสค้นพบตัวตนที่แท้จริงของเขา ชาวบ้านขอให้ซันนี่และลูมินัสช่วยฟื้นฟูแปลงเกษตรที่ถูกพายุทำลาย ซันนี่เสนอให้ทั้งสองทำงานร่วมกัน แปลงดินแห้งแล้งที่เต็มไปด้วยกิ่งไม้หัก และดินแตกระแหง ลูมินัสยืนมองด้วยความเหนื่อยใจ นี่มันเยอะเกินไป ทำไมพวกเขาไม่เรียกแม่มดที่เก่งกว่ามาช่วยล่ะ ซันนี่ยิ้ม เพราะพวกเขาเชื่อว่าเราทำได้ นายลืมไปแล้วเหรอ ว่าพวกเราช่วยกันหยุดวิญญาณแห่งพายุได้ ลูมินัสถอนหายใจ แต่ในที่สุดก็ตัดสินใจลองทำตามแผนของซันนี่ ลูมินัสใช้เวทมนต์เคลียร์เศษไม้ และก้อนหินออกจากแปลง ซันนี่ใช้น้ำจากลำธารใกล้ๆเติมความชุ่มชื้นให้ดิน ในขณะที่ทำงาน ซันนี่เล่าเรื่องตลกเกี่ยวกับการเลี้ยงแกะของป้าราเชล ทำให้ลูมินัสหลุดหัวเราะครั้งแรก เมื่อแปลงเกษตรเริ่มฟื้นคืนชีวิต ลูมินัสมองดูด้วยความภาคภูมิใจ ฉันไม่เคยคิดว่าการทำงานแบบนี้ จะรู้สึกดีได้ นายไม่ได้ช่วยตัวเองแต่นายช่วยทั้งหมู่บ้าน พลังเวทมนต์ของนายสำคัญมากนะ ซันนี่ตอบ ในคืนหนึ่ง หลังจากวันที่เหนื่อยล้า ทั้งสองนั่งพักบนเนินเขานอกหมู่บ้าน ท้องฟ้าส่องประกายด้วยดวงดาวนับพัน ลูมินัสเงียบไปพักใหญ่ก่อนจะพูดขึ้น ซันนี่ ฉันเคยคิดว่าเวทมนต์คือทุกสิ่ง ถ้าฉันไม่เก่งที่สุดฉันก็ไม่มีค่า ซันนี่หันมามองเขา แต่ตอนนี้นายคิดยังไง ลูมินัสยิ้มจางๆ ฉันยังอยากเก่ง แต่ฉันเริ่มเข้าใจแล้วว่าบางครั้ง การช่วยคนอื่นสำคัญกว่าการพิสูจน์ตัวเอง ซันนี่พยักหน้า นั่นแหละคือสิ่งที่ฉันพยายามทำมาตลอด แต่ฉันก็เรียนรู้อะไรจากนายเหมือนกัน นายทำให้ฉันเห็นว่าการกล้าทำสิ่งใหม่ๆ ก็สำคัญเหมือนกัน พวกเขาเริ่มหัวเราะ และเล่าเรื่องราวในชีวิตของตัวเอง ลูมินัสเล่าเรื่องความกดดันจากครอบครัว ขณะที่ซันนี่เล่าถึงความสุขเล็กๆ น้อยๆ ในหมู่บ้าน ความสัมพันธ์ของพวกเขากลายเป็นมากกว่าคู่ปรับ แต่เป็นมิตรภาพที่เริ่มก่อตัวขึ้นอย่างแท้จริง ในวันหนึ่ง ขณะที่ทั้งคู่กำลังช่วยงานในหมู่บ้าน ก็มีสัตว์เวทมนต์ที่ดุร้าย เช่นหมาป่าไฟ บุกเข้ามาในหมู่บ้าน ซันนี่ตกอยู่ในอันตราย ลูมินัสไม่รอช้า เขาร่ายเวทมนต์เพื่อปกป้องซันนี่ เขาใช้ทั้งความกล้าหาญและพลังที่ดีที่สุดของเขา เพื่อจัดการกับสัตว์ร้าย แม้จะเหนื่อยล้าจนเกือบหมดแรง เมื่อสัตว์ร้ายถูกไล่ไป ซันนี่รีบเข้ามาช่วยรักษาลูมินัสที่บาดเจ็บ เธอพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน นายไม่จำเป็นต้องปกป้องฉันขนาดนี้หรอก ลูมินัสยิ้มทั้งที่เจ็บ ก็เพราะเธอทำแบบนี้กับคนอื่นมาตลอด ฉันเลยอยากลองทำดูบ้าง ลูมินัสเริ่มเคารพในตัวซันนี่อย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่ในฐานะแม่มด แต่ในฐานะเพื่อนที่เขาสามารถพึ่งพาได้ ทั้งสองเริ่มวางใจซึ่งกันและกันมากขึ้น ซันนี่สอนลูมินัสเรื่องความเรียบง่าย และความสุขเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิต ขณะที่ลูมินัสช่วยเสริมความมั่นใจให้ซันนี่ ในด้านการพัฒนาพลังของตัวเอง จากคู่ปรับที่เคยแข่งขัน พวกเขากลายเป็นคู่หูที่ช่วยกันแก้ปัญหาให้หมู่บ้าน เช่นการป้องกันภัยธรรมชาติ หรือการสอนเด็กๆในหมู่บ้าน เกี่ยวกับการใช้เวทมนต์อย่างสร้างสรรค์ โปรดติดตามชมตอนต่อไปได้ต่อในตอนหน้า ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดติดตามกดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ